แล้วส่วนมากจะอยู่ถ้ำมากกว่า
อยู่ถ้ำมากกว่า
จ้ะ
ทำไมหลวงปู่ชอบอยู่ถ้ำหลวงปู่มันวิเวกเหรอ
ถ้ำนี่ มันสงบดี
มันสงบดี
จ้ะ
อืม
สงบแล้วก็ฉันเวลาเดียว
อ๋อฉันเวลาเดียว
จ้ะ
หลวงปู่จะฉันฉันช่วงไหนฮะเช้าเหรอฮะ
เช้าระหว่างสี่โมงครึ่ง
อ่าฮะ
จ้ะ
แล้วแล้วอยู่อย่างนั้นใครไปใส่บาตรหลวงปู่ฮะ
ก็เราออกมาหมู่บ้าน
ออกมาหมู่บ้าน
จ้ะลงจากเขามา
อ๋อแล้วก็
จ้ะ คือรวมหมด
อ๋อ
หวานข้าวรวมหมด
รวมหมดฉันในบาตร
จ้ะ
โอ้ล่ะหวานข้าวรวมหมด
จ้ะ
นะหลวงปู่มันไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องกระเพาะอะฮะ
ไม่มี
ไม่มี
จ้ะ
หลวงปู่มีความชินอยู่แล้วนะก็ฉันอย่างนั้น
จ้ะ
ฉันอ่าฉันมื้อเดียวแล้วก็ฉันรวมด้วย
จ้ะ จ้ะ
โอ้ถ้าคนปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ากินแบบนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องท้องแต่หลวงปู่ไม่มีเนาะ
จ้ะ ไม่มี
โอ้ฮะก็ก็ก็ฉันฉันมื้อเดียว
จ้ะ
นะแล้วก็อยู่ในถ้ำ
จ้ะ
หลวงปู่อยู่ในถ้ำเนี่ยถ้ำส่วนใหญ่มันก็จะมีพวกสิงสาราสัตว์เคยอยู่หรือไม่ก็เขาบอกว่ามีมีสิ่งลี้ลับ
ก็ จ้ะมี
หลวงปู่เจอไหม
ก็เจองูครั้งหนึ่ง
เจองู
ก็เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเรา
โอ้หลวงปู่แผ่เมตตาให้
จ้ะ
โอ้
ต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่
น้ำก็แบ่งกัน
น้ำก็แบ่งกัน
<laughs>
<laughs> เขาเขาอยากจะแบ่งกับหลวงปู่หรือเปล่า
ก็ ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องนี้
อ๋อไม่มีปัญหานะฮะโอ
จ้ะ เคยบางทีเราเอา
้
ไปตักอะ
อ่า
บางทีไปเจอกับตัวเขาเขาก็ไม่ทำอะไรเรา
เขาไม่ทำอะไรเรา
จ้ะไม่ทำ
โอ้หลวงหลวงปู่รู้ไหมว่าไอ้งูพวกนี้เป็นงูประเภทไหนอะไรยังไงหลวงปู่รู้ไหม
ก็ หลายๆเหมือนกัน
งูเห่าหลวงปู่ก็รู้
จ้ะ
งูจงอางก็รู้แต่ที่อยู่กับกับหลวงปู่งูอะไรหลวงปู่
จ้ะ งูจงอาง
จงอางเลยเหรอฮะหลวงปู่โอ
คือ้เขา หน้าหน้าร้อนน่ะ
อ๋อ
เขาจะลงไปแช่ตัวอยู่
โอ้ใช่ตัวอยู่ในน้ำ
จ้ะ
หน้าร้อนหน้าร้อนอืม
อันนี้ จ้ะหน้าร้อนน่ะ
โอ้
อันนี้เราก็ต้องดื่มน้ำ
อืม
เราก็เอาถ้วยไปตัก
เอาถ้วยไปตัก
พอดีเขาไปโดนตัวเขา
ไปโดนตัวเขาด้วย
ครับ
นะแต่ก็เฉยๆไม่มีอะไร
ก็ไม่มี ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อืมหลวงปู่ได้สื่อสารไหมได้คุยไหม นะ
ก็ เราไม่ได้สื่อสารเพียงเราก็บอกต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่
อยู่ด้วยกันแบ่งกันกิน
อยู่ด้วยกัน แบ่งกันกิน
จะ
นะน้ำก็แบ่งกันใช้อะนะ
จะจะทุกอย่าง
โอ้นะ
นะ
เออถ้ามันมีการเสียค่าน้ำแกก็เสียไปด้วย
<laughs>
<laughs> อะไรอย่างนั้นนะโอ้หลวงปู่อยู่อย่างนั้นเนาะ
จ้ะ
โอ้หลวงปู่อยู่อย่างนั้นกี่เดือนนะฮะหลวงปู่
อยู่ก็ นานเหมือนกัน
อ๋อ
เกือบพรรษา
เกือบพรรษา
จ้ะ
โอ
ก็ลง้
อยู่ในถ้ำตอนนั้นอายุสักประมาณเท่าไหร่หลวงปู่ฮะ
จ้ะ โอ้ ก็ แหม มัน ก็ประมาณเลขเจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้วอ่ะ
เลขเจ็ด
โอ้โห
จ้ะ
นะฮะเลขเจ็ดแล้วนะหลวงปู่ก็อยู่อยู่อย่างนั้น
จ้ะ
มีมีโยมอุปถากไหมไปหาหลวงปู่ไปอะไรมีไหม
มี
มีอ๋อ
ค่ะเขาก็ไปขอทางเมตตามั่งค้าขายมั่งเขาจะขึ้นไปหาเรา
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อฮะฮะฮะ
บางทีเขาก็เอาของแห้ง
ครับ
ไปถวาย
ครับ
จ้ะ
อื
ส่วนมากจะเป็น
ม
บะหมี่
บะหมี่
จ้ะมีแห้ง
อ๋อ อ่ะฮะ
แบบ
อ๋อ
เป็นถุง
อ๋อส่วนตัวหลวงปู่ชอบฉันอาหารแบบไหนอะหลวงปู่ฮะ
จ้ะ ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
เราจะไปเลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้
จ้ะ
แล้วแต่เขาจะใส่บาตรมา
จ้ะ
ทำบุญมา
จ้ะ
นะฮะหลวงปู่เน้นไหมฮะว่า เนื้อสัตว์ฉันได้ดีกว่าผักหรือผักฉันได้ดีกว่า
ไม่เน้นไม่เน้นจ้ะ
ไม่เน้น เอ่อมีอะไรก็ฉันตามนั้น
มีอะไร จ้ะ
โอ้
นั่นแหละ
ฮะฮะฮะดูแล้วเนี่ยหลวงปู่หลวงปู่มีสภาพร่างกายที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แข็งแรงอะนะ
จ้ะ
มันมันมีสิ่งอะไรที่ทำให้หลวงปู่มีสุขภาพร่างกายดีหลวงปู่ฮะ
ก็เราสวดมนต์ไหว้พระสิ
อ๋อ
สวดมนต์ไหว้พระแล้วเรามีโอกาสที่อากาศดีเราก็สูดหายใจบ้างอะไรบ้าง จ้ะ
อ๋อการได้อยู่สถานที่อย่างอยู่ถ้ำอยู่สถานที่แบบได้วิเวกเนี่ยมันได้ความสบายใจนะหลวงปู่นะ
ใช่สงบด้วย
สงบอืม
จ้ะทุกอย่างแล้วมันเสริมบารมีของเราด้วย
อ๋อเสริมบารมีด้วย
ใช่
โอ้มินนะอย่างนี้เขาก็จำเป็นที่เวลาพระจะออกธุดงค์ปลีกวิเวกนี่ก็จำเป็นนะหลวงปู่นะ
แล้ว จ้ะ
อืม
แต่การธุดงค์มันจะคุกคีกับญาติโยม
อืม
ถ้าอยู่ถ้ำเนี่ยมันสบายหลายอย่าง
สบายหลายอย่าง
จ้ะ
อืม
เรา การคุยกันอะไรนี่เราไม่คุยมาก
แทบไม่มีเลย
จ้ะ
นะจะปิดวาจาอะไรประมาณอย่างนั้นเลยหลวงปู่นะ
จ้ะ สบายใจ
สบายใจ
จ้ะถึง
นะก็ได้แต่บริกรรม
จ้ะ
นะสวดมนต์ไป
จ้ะถึงเวลาเราก็เข้า
อืม อ่าฮะ
บริกรรม
อ่าฮะ
จ้ะ
อืมอ่าแล้วหลวงปู่พอออกจากถ้ำมาแล้วเนี่ยหลวงปู่มาอยู่มาอยู่วัดไหนอะหลวงปู่
อ่าที่แรกอาตมาออกจากนู่นมามาอยู่ วัดหนองไทรมาก่อน
อ่าฮะ
พออยู่หนองไทรมา
อ่า
ก็กลับไปอยู่ถ้ำอีก
อ่าฮะ
กลับไปอยู่ถ้ำพอลงจากถ้ำก็มีครู ที่โรงเรียนนึง
ครับ
ไปนิมนต์อาตมา
อือฮึ
บอกให้เข้าไปช่วยปรับปรุงทางวัดให้หน่อย
ครับ
อาตมาก็ยังไม่รับปาก
อ๋อ
คือการที่รับปากเนี่ย เราต้อง ศึกษากับทางฆราวาสหมู่บ้านก่อน
ครับ ครับ
ว่าเราจะเข้ากับเขา
อืม
ได้หรือไม่ได้
โอ
ถ้าเข้าได้เราก็อยู่ได้
้ โอ้
ทีนี้อาตมาก็ไป พอไปเข้าไปอาตมาก็ไม่รู้ชื่อวัดอะไร
อ๋อ
พอดี ก็โยมผู้ใหญ่เนี่ย ก็เอารถออกมารับอาตมา
ครับ
ทั้งที่อาตมามีชุด อยู่ในถ้ำ
อ๋อฮะ
ก็เลยรับไปถึงวัด ก็เลยบอก เดี๋ยวขอสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ว่าจะเข้ากับโยมได้ไม่ได้
อือ
พอดีก็เข้าได้ไม่มีปัญหา
โอ้
ก็เลยปักหลักอยู่
หลวงปู่ต้องต้องต้องเทสก่อนต้องตรวจก่อน่ว่าจะเข้ากันได้ไหมหลวงปู่นะ
ใช ใช่ใช่
โอ้ถ้าเข้ากันไม่ได้ก็เลิกกัน
ก็อาตมาก็ไปต่อ
อ๋อถ้าเขาเข้าถ้าเข้ากันไม่ได้ก็ตัวใครตัวมัน
<laughs> จ้ะ
ถ้าเข้าได้ก็อยู่
จ้ะ
โอ้ฮะต้องต้องต้องมาพูดคุยกันก่อน
จ้ะ การบิณฑบาตการอะไรจะอะไร
อ๋อ อ๋อ
นะ
ฮะมีโคมีคณะสงฆ์มาหรือลูกศิษย์ลูกหามาติดต่อประสานหลวงปู่ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดไหมหลวงปู่ครับ
ไม่ไม่มีตอนแรก
อ่าฮะ
อาตมาไปอยู่ ไปอยู่วัดดินแดงเนี่ย
อ่าฮะ
จ้ะ เป็นครั้งแรกก็ อยู่ได้สักเจ็ดวัน
ครับ
ก็ได้ข่าว ว่าแต่งตั้ง
อืม
แต่งตั้งเป็น ผู้ช่วยเจ้าวาด
ครับ
แล้วตอนหลังก็มา แต่งตั้งเป็นเจ้าวาดเลย
ครับ
อาตมาก็ไม่อยากได้
โอ้
ไม่อยากได้นี่ก็อาตมาก็ไปหาเจ้าคณะอำเภอ
ฮะ อ่าฮะ
บอกทำไมแต่งตั้งไว
อ่าฮะ
ไม่งั้น
อ๋อ
ท่านก็เลยบอกเอา เห็นสมควรแล้ว
โอ้
ก็เลยจำเป็นต้องรับ
จำเป็นต้องรับ
จาก
โอ้เป็นเจ้าวาดวัดไหนก่อนครับ
วัดดินแดง
วัดดินแดงเป็นวัดแรกที่หลวงปู่เป็นเจ้าวาด
จ้ะ จ้ะแล้วเป็นองค์แรกด้วย
โอ้ เป็นองค์แรกด้วยโอ้
จ้ะนอกนั้นเป็นรักษาการ
อ๋อ
จ้ะ
โอ
เป็น้
ฮะแต่ตอนนั้นหลวงปู่บอกว่าไม่เต็มใจ
จ้ะ
เพราะว่าหลวงปู่ไม่อยากจะมีตำแหน่งแห่งหน
ไป จ้ะ
โอ
ไม่อยากมีตำแหน่ง
้ อยากจะเป็นพระธรรมดา
จ้ะ
โอ้
มันสบายหลายอย่าง
มันสบายหลายอย่าง
พอเป็นเข้าแล้วมันยุ่งหลายอย่าง
นะ โอ้มันยุ่งนะ
จ้ะ
โอ้มันต้องมาผูกพันกับยศถาบรรดาศักดิ์อะไรพวกนี้นะอ๋อหลวงปู่ไม่ไม่อยากจะยึดติด
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ก็เลยไม่รับ
จ้ะ
อือฮึ
ก็อยู่ในก็ปรับปรุงวัดมาเรื่อยๆจนมาปี
อ่าฮะ
หกห้า
ครับ
ก็จึงได้ย้ายมาอยู่นี่
โอ้
จ้ะ
แล้วเจ้าวาดที่นั่นก็ว่างใช่ไหมหลวงปู่
ว่าง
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 อ๋อ
จ้ะ
อ๋อฮะฮะก็ก็หลวงปู่ก็อยากจะมานะเปลี่ยนบ้าง
จ้ะ
นะฮะหลวงปู่มาอยู่ที่วัดสะสองตอน
จ้ะ
เมื่อไหร่ครับหลวงปู่ฮะวัดนี้
ก็อยู่ได้สามเดือน
สามเดือน
ได้ จ้ะ
โอ้
จ้ะ
อ่าหลวงปู่เห็นวัด <laughs> เห็นวัดเห็นเสนาสนะหลวงปู่อยากจะมาช่วยเนาะ
จ้ะ
โอ้ นะฮะเพราะว่าเขาต้องขาดอะไรอีกหลายอย่างนะ
จ้ะจ้ะหลายอย่าง
นะก็ปัจจัยก็ต้องต้องใช้อีกเยอะเลย
จ้ะ
เพื่อมาบูรณะวัดนะครับ
จ้ะ
นะ เอ่อวัตถุมงคลหลวงปู่
ครับ
ออกที่วัดสะสองตอนเนี่ย
ครับ
รุ่นไหนเป็นรุ่นแรกฮะ
อ่า หนุมานครับ หนุมานลอยองค์
หนุมานลอยองค์
ครับ
ที่เพิ่งเปิดจองไป
ครับ เพิ่งเปิดจองไปเมื่อ
โอ้
เดือนที่แล้วครับผม
เปิดจองไปเมื่อเดือนที่แล้วปรากฏว่ายอดจอง
ครับ ยอดจองวันเดียวยอดเต็ม <chuckles> ครับไม่ไม่ถึงวันด้วย
วันเดียวเต็ม นะจำ โอ้จำนวนจำนวนจัดสร้าง
หนึ่งหมื่น องค์
หนึ่งหมื่นองค์
ครับ
วันเดียวเต็มเลย
ครับยอดเต็มครับ
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์
ครับ
นะเป็นปรากฏการณ์นะครับนะหนุมานรุ่นอะไรฮะ
อ่า หนุมานมหาเวทครับ
มหาเวทนะครับหนุมานมหาเวทมีเนื้ออะไรบ้างเอ่ย
ครับ เอ่อ เป็นรายการลุ้นครับ เป็นรายการลุ้นก็จะมีหลายเนื้อ หลัก ๆก็จะเป็นลง
อ๋อ
ลงยา ลงยาวดี แล้วก็ อ่า จะมีเนื้อ นวะเนื้อชนวนเนื้อเงิน
ครับ ครับ
แล้วก็เนื้อทองคำ
ครับ
ครับ
นะฮะทำไมต้องเป็นหนุมานเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการมาเริ่มนะเริ่มที่นี่คือหลวงปู่มาช่วยที่นี่นะ
ครับ ครับ
ทำไมไม่เป็นไม่เป็นรูปเหมือนก่อนหรือเป็นเหรียญก่อนทำไมมาเป็นหนุมานนะเพราะหนุมานนี่เป็นเครื่องรางเนาะ
ครับ อ่า ครับ เครื่องราง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม
อ่า หลวง หลวงปู่เนี่ย ท่านดำริตลอดว่า ลพบุรี ลพบุรีก็ต้องเป็นลิง
ต้องเป็นลิงโอ้พอหลวงปู่หลวงปู่มาอยู่ที่ลพบุรีต้องเริ่มด้วยลิงก่อนโอ้
อืม ใช่ ครับ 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 <chuckles>
นะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย
ครับ
อืมแสดงว่าหลวงปู่คิดถูกนะ
ครับ
นะเริ่มเริ่มที่ลิงนะเป็นหนุมาน
ครับ
นะหนุมานนะหลวงปู่เสกหนุมานนะให้มีฤทธิ์ทางด้านของเมตตานะหลวงปู่นะ
จ้ะเมตตา
นะหลวงปู่ช่วยช่วย
เมตตาแคล้วคลาด
ช่วยถือนิดนะหลวงปู่ฮะ
จ้ะจ้ะ
นะรบกวนหลวงปู่นิดนึงเพราะว่ากล้องจะได้เห็นนะครับเนี่ยฮะหนุมานของหลวงปู่นะครับนะหลวงปู่ได้ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับนะแล้ว เนี่ยเขาดูกันตอนเนี้ยแฟนรายการดู
ครับครับ
อยากจะได้จะทำยังไงอะฮะ
อ่า ตอนนี้ยอด ยอดจองเต็มแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอวันพุทธาภิเษกใหญ่วันที่ ยี่สิบหก มีนาอีกทีหนึ่ง
ยี่สิบหกมีนา
ครับ ก็จะมี
นะ
อ่า วัตถุมงคลชุดนี้แหละ
ครับ
ที่ว่าทางวัดเนี่ยเตรียมไว้ให้เปิดบูชาในวันงานด้วย วันพุทธาภิเษก
โอ้ โอ้ฮะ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 นะโอ้โหนะขอบคุณนะหลวงปู่ฮะเดี๋ยวผมถือให้นะครับนี่ฮะนะโอ้นะครับนะหลวงปู่ฮะ
ครับ
ในปัจจุบันเนี้ย คนเราปัญหามันเยอะเลยหลวงปู่ นะมาหาหลวงปู่นี่หลวงปู่จะช่วยเขาแก้ปัญหาอะไรได้บ้างหลวงปู่ฮะมาปรึกษาหลวงปู่หลวงปู่พรมน้ำมนต์
จ้ะ
นะแล้วทำอะไรให้เขาได้บ้างหลวงปู่ฮะ
อมน้ำมนต์อาบ
ครับ อาบน้ำมนต์เห็นว่ามาอาบกับหลวงปู่เยอะเลย
น้ำมนต์ จ้ะ จ้ะ
หลวง
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
จ้ะ
โอ้มาอาบกับหลวงปู่เยอะ
จ้ะ
เวลาไหนที่หลวงปู่อาบน้ำมนต์ให้เขาฮะ
ก็สามโมงเช้า แล้วก็ถ้ามีมาเยอะก็เราก็จะเพิ่มก่อนเพล
ก่อนเพล
จ้ะ
นะเขาเขาต้องเตรียมอะไรบ้างปู่มาอาบน้ำกับหลวงปู่
ก่อนเพลแล้ว ไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องอะไรเอาเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเท่านั้นพอ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
นะแล้วก็มาเรื่องค่าครูค่าอะไรเขาต้องเท่าไหร่อะไรยังไงไหมฮะ
อ๋อ ก็ไม่มีครับ ไม่มี
ตามกำลังศรัทธา
มีแต่ มีแต่หลวงปู่จะแจกกลับไปด้วย
โอ้ หหลวงปู่ใจดีอะหลวงปู่จะแจกกลับไปด้วย
ครับ
จ้ะ
อ๋อหลวงปู่ยังไหวไหมฮะเวลาอาบน้ำมนต์หลวงปู่ต้องเดินไปอาบให้เขาไหมฮะหรือ
ไหว
ไหวเหรอฮะ
จ้ะก็สององค์กับพระอาจารย์ด้วย
ลูก เหรอ
เราจะไปคู่กัน
ไปคู่กัน
จ้ะ
หลวงปู่ยังเดินได้ดีนะปู่
จ้ะ
ต้องพยุงไหมปู่
เออใช้ไม้เท้า
ใช้ไม้เท้าโอ
จ้ะ ใช้ไม้เท้าเวลาเดินเดี่ยว
้ เวลาเดินเดี่ยว
จ้ะ
นะก็ป้องกันไว้แต่ปกติไม่ใช้ไม้เท้าปู่ก็เดินได้ใช่ไหม ได้ใช่ไหมฮะหลวงปู่ยังแข็งแรงอยู่
ได้จะไม่ไกล อาจารย์
<laughs> นะเอาไม้เท้าดีกว่านะปู่นะ
จ้ะจ้ะ
แล้วป้องกันไว้เดี๋ยวเกิดล้ม
จ้ะ
นะโอ้ฮะฮะนะก็มีอาบน้ำมนต์ให้
ครับ
นะแล้วก็เจิมนะลงนะอะไรวะถ้าเกิดจะมาให้เจิม
ครับ
จ้ะ
ครับ
นะหลวงปู่ก็เมตตา
ครับ
นะความจำหลวงปู่ตอนนี้ความจำโอเคไหมหลวงปู่ฮะ
ทุกอย่างยังปกติ
ยังปกติอยู่
จ้ะ
โอ้ฮะหลวงปู่มีโรคประจำตัวไหม
ตอนนี้มีไต
ไต
อย่างเดียว
อย่างเดียว
จ้ะ
นะเบาหวานความดันไม่มี
ไม่มีจ้ะ
โอ้ฮะสายตาหลวงปู่ ตายังโอเคอยู่นะ
<laughs> ได้หมด
สายตาดี
ได้หมดนะแต่ที่
จ้ะเซ็นได้อะไรได้
แต่ที่รู้ๆเนี่ยหูเนี่ยหูนี่สุดยอดเลย
<laughs> ครับ
นะหลวงปู่ได้ยินระยะไกลด้วยนะ
จ้ะ
<laughs> แสดงว่าหูหลวงปู่ดีมากนะเออนะครับนะก็นะหลวงปู่เวลาที่หลวงปู่จารอักขระลงบนเหรียญอาจจะต้องมีการจารนะนะ
ครับ
นะหลวงปู่ใช้ตัวไหนในการจารหลวงปู่
ก็อาตมาจะเน้นตัวนะเป็นใหญ่
ตัวนะ
จ้ะ
โอ
พอ้นะนี่มันได้ร้อยแปดเลย
โอ้นาร้อยแปดคือคุมเลย
จ้ะ จ้ะคุมเลย
นะก็ก็ก็เป็นจานตัวนะเลย
จ้ะ
โอ้ฮะ
แบบ
ฮะนะโอ้ฮะก็นะ
จ้ะ
เอาเป็นว่านะครับ นะหลวงปู่นะขอนะขอความเป็นมงคลให้กับแฟนรายการหน่อยครับหลวงปู่ฮะ
จ้ะ อภิวาทนาสีลิสานิจังบุตตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ขอพรอันนี้ให้ไปถึงลูกศิษย์บ้านใกล้บ้านไกลขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเงินทองไหลมาเทมาโชคลาภไหลมาเทมาคิดอะไรก็ให้สมความตั้งใจปรารถนาทุกประการเถิดเจริญพร
สา
ครับ